สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูดา
ครูบี
และคุณตาค่ะ
ในรายวิชากิจกรรมเสริมหลักสูตรแพทย์แผนไทยนะคะ วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรมาทำกันคะครูบี
อ้าววันนี้นะคะเราจะพานักเรียนทุกคนนะคะ ไปบริหารร่างกายด้วยท่ากายบริหารโยคะประกอบนิทานกันค่ะ
ว้าว ท่าโยคะเหรอคะ แล้วมีท่าอะไรบ้างคะครูตา
อ่าอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆงั้นเราไปเริ่มกันดีกว่าค่ะ
ไปเลย
ท่าที่หนึ่ง ท่าภูเขา ยืนตัวตรง เท้าทั้งสองข้างชิดกัน แขนทั้งสองข้างชิดลำตัวนะคะ จากนั้นสูดลมหายใจเข้าช้าๆ พร้อมชูแขนขึ้นเหนือศีรษะ โดยให้ปลายมือยืดไปด้านบนนะคะ และนับค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหยียดแขนทั้งสองข้างลงชิดลำตัว พร้อมกำหนดลมหายใจออก สอง ท่าต้นไม้ ยืนตรง จากนั้นยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ พนมมือคล้ายกับท่าไหว้ ยกเท้าขวาขึ้น ตั้งบริเวณข้างเข่าซ้าย ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆลดขาขวาลง กลับมายืนในท่าตรงนะคะ สลับทำข้างซ้าย ยืนตรง ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ พนมมือคล้ายท่าไหว้ ยกเท้าซ้ายขึ้น ตั้งบริเวณข้างเข่าขวา ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นค่อยๆลดขาซ้ายลง และกลับมายืนในท่าตรงค่ะ สาม ท่าหญ้า ยืนตรง เท้าทั้งสองห่างกันเล็กน้อยนะคะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ พร้อมยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ค่อยๆเอนตัวไปทางซ้าย ค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆหายใจออก แล้วเอนตัวกลับมาตรงอย่างช้าๆ เอนตัวไปทางขวา ค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆหายใจออก แล้วเอนตัวกลับมาตรงอย่างช้าๆ สี่ ท่านก ยืนตรง มือทั้งสองข้างชิดลำตัว จากนั้นค่อยๆเหยียดเท้าขวาไปข้างหลังนะคะ เอนตัวมาด้านหน้า กางแขนซ้ายขวาออกอย่างช้าๆ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆลดเท้าขวาลงมายืนตรง มือทั้งสองข้างชิดลำตัว แล้วสลับมาทำด้านซ้ายกันนะคะ ค่อยๆเหยียดเท้าซ้ายไปข้างหลัง เอนตัวมาด้านหน้า กางแขนซ้ายขวาออกช้าๆ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยๆลดเท้าซ้ายลงยืนตรง มือทั้งสองข้างชิดลำตัวค่ะ ห้า ท่าสุนัขก้มตัว นั่งหลังตรง โดยให้ก้นทับส้นเท้าทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นก้มลง เอามือยันพื้นไว้ เหยียดขาและแขนให้ตึง โดยที่ศีรษะไม่แตะกับพื้น และอย่าให้ส้นเท้าลอยจากพื้นนะคะ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งอเข่าลงและนั่งในท่าเตรียมค่ะ หก ท่างู นอนคว่ำ วางฝ่ามือทั้งสองข้างแนบลำตัว จากนั้นค่อยๆงอข้อศอก เหยียดแขนขึ้นตรง ยกลำตัวช่วงบนขึ้นจากพื้น แหงนหน้าขึ้นให้มากที่สุดค่ะ เปิดอกเปิดไหล่ด้วยนะคะ ยืดหลัง และหายใจเข้าลึกๆ ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆหายใจออก งอข้อศอกลง วางลำตัวชิดพื้น ฝ่ามือทั้งสองข้างแนบลำตัวค่ะ เจ็ด ท่าแมว คุกเข่า ขาแยกออกเล็กน้อย มือทั้งสองข้างยันพื้นไว้นะคะ แขนเหยียดตรง โก่งหลังขึ้น คางชิดอกไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นค่อยๆแอ่นหลังลงและเงยหน้าขึ้น ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แปด ท่าเต่า นั่งให้ก้นแนบส้นเท้า จากนั้นเหยียดแขนตรง เลื่อนฝ่ามือทั้งสองข้างลงมาวางบนพื้น โดยให้แขนเหยียดตึง ก้มศีรษะคอและหลังให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ หายใจเข้าออกช้าๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นค่อยๆเงยศีรษะขึ้นมา และนั่งในท่าเตรียม เก้า ท่าผีเสื้อ นั่งหลังตรง หันฝ่าเท้าทั้งสองข้างให้ประกบกัน มือจับเท้า จากนั้นค่อยๆดึงเท้าทั้งสองข้างเข้าชิดลำตัว ก้มตัวให้ศีรษะจรดเท้าแล้วค้างไว้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆเงยศีรษะขึ้น นั่งหลังตรงในท่าเตรียม ขยับขาทั้งสองข้าง ให้กระพือเหมือนปีกผีเสื้อค่ะ สิบ ท่าปลาดาว นอนหงายบนพื้นหรือเสื่อโยคะ จากนั้นสูดลมหายใจเข้าช้าๆ พร้อมกางแขนและขาออกข้างลำตัว ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่อยๆหายใจออกช้าๆ หุบแขนและขากลับเข้ามาชิดลำตัว จากนั้นทำซ้ำอีกครั้งค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำท่าบริหารร่างกายประกอบนิทาน ให้นักเรียนทุกคนทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง หนูน้อยหมวกแดงกับตะกร้าแบ่งปัน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหญิงใจดีคนหนึ่ง ชื่อว่า หนูน้อยหมวกแดง เช้าวันหนึ่ง แสงแดดอ่อนๆ ส่องผ่านหน้าต่าง ลมพัดเย็นสบาย หนูน้อยยืนเหยียดตัวตรง แขนแนบลำตัว จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ค้างไว้สักครู่ แล้วเอามือลงแนบลำตัว หนูรู้สึกสงบ เหมือนภูเขาใหญ่ที่มั่นคง วันนี้เธอมีภารกิจสำคัญ คุณยายป่วย หนูจะเอาตะกร้าผลไม้และขนมอร่อยๆไปให้ค่ะ หนูน้อยเดินออกจากบ้านตามเส้นทางที่คุ้นเคย ต้นไม้น้อยใหญ่คอยให้ร่มเงา ทำให้หนูอุ่นใจ เธอยืนขาเดียว ชูแขนขึ้นสูง เหมือนต้นไม้สูงใหญ่ ต้นไม้นี้คือใจหนูที่อยากแบ่งปันสิ่งดีๆให้ผู้อื่น ระหว่างทาง เดินผ่านทุ่งหญ้ากว้าง จู่ๆก็มีลมพัดแรง ต้นไม้รอบตัวเอ็นไหวเบาๆ หนูน้อยยืนตัวตรง จากนั้นยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ ขยับตัว ซ้าย ขวา เหมือนหญ้าที่โอนเอ็น หญ้าอ่อนโยน ลู่ลมเบาๆ หนูรู้สึกผ่อนคลาย ทันใดนั้น มีนกน้อย บินวนมาทักทาย เธอกางแขนออกเป็นปีก จากนั้นโบยบินไปพร้อมกัน หนูโบยบินตามความฝันและความสุขที่หนูจะนำไปให้คุณยาย เธอเดินทางต่อ ระหว่างทาง จู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียง สุนัขตัวหนึ่งวิ่งมาหยอกล้อ แล้วยืดตัวหลังตื่นนอน หนูน้อยจึงก้มตัวยืดแขนและขาทั้งสองข้าง ว้าว ร่างกายหนูตื่นเต็มที่แล้ว พร้อมลุยต่อ เธอเดินเข้าเขตป่า หนูน้อยเห็นงูตัวหนึ่งเลื้อยผ่าน เธอหยุด แล้วย่อตัวลงช้าๆ ชูอกขึ้นเลียนแบบงู งูไม่ดุ ถ้าเราไม่ตกใจ หนูแค่ยิ้มทักทายอย่างสงบ หนูน้อยหันไปตามเสียงที่ได้ยิน ข้างพุ่มไม้มีแมวตัวหนึ่งกำลังยืดตัวอย่างสบายใจ เพื่อสร้างความคุ้นชิน หนูน้อยจึงเลียนแบบท่าแมว ยืดหลัง โค้งขึ้น ลง แมวทำให้หนูนึกถึงบ้านและความอบอุ่น เธอเดินต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างที่เธอกำลังเดินผ่านริมแม่น้ำ ทันใดนั้น สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็นเต่าที่กำลังคลานมาอย่างช้าๆ หนูน้อยก้มตัวลง ซบหน้ากับหัวเข่า เพื่อทักทายเต่าที่กำลังคลานผ่านมา หนูเรียนรู้ว่า แม้ช้าก็ไปถึงได้ ถ้าเราไม่หยุดเดิน หนูน้อยเดินต่อไปเรื่อยๆ จนรู้สึกเหนื่อย เธอตัดสินใจนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ ลมโชยเบาๆ พัดผีเสื้อสีรุ้งมาบินรอบตัว หนูน้อยจึงนั่งกางขาเป็นปีก ขยับเบาๆ ผีเสื้อสวยงาม เตือนให้หนูใจเบาๆ และยิ้มเสมอ จากนั้นเธอนอนราบกลางทุ่งหญ้า กางแขน ขา เหมือนปลาดาว พักใจ พักกาย ให้ธรรมชาติโอบกอดหนูไว้ เมื่อหายเหนื่อยแล้ว หนูน้อยจึงเดินทางต่อ และแล้วเส้นทางก็สิ้นสุดลง หนูน้อยเดินถึงบ้านคุณยาย เธอยิ้ม และยื่นตะกร้าแห่งความรักและการแบ่งปันให้คุณยาย วันนี้หนูแบ่งปันความสุขให้ทั้งตัวเอง ธรรมชาติ และทุกชีวิตที่เจอ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับท่าบริหารที่ครูนำมาฝากในวันนี้
หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ดีๆ เกี่ยวกับท่ากายบริหารนี้ไปบริหารที่บ้านกันนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย